ครับวันนี้เดี๋ยวจะมาลองสีข้าวรุ่นไฮบริดของเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ท่านดูนะครับ ว่าเราของเราแตกต่างกับรุ่นอื่นยังไงนะครับโอเคเดินเครื่องให้ลูกค้าดูเลย เสียงจะดังหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องตะโกนแข่งนะครับ เห็นไหมครับสวิตช์ตัวนี้นะครับดูดีๆนะครับ ดูสวิตช์ตัวนี้ดีๆนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็คือ เป็นรุ่น เอ่อเขาเรียกปรับไปด้านนี้ก็คือเปิดการใช้งานในสีข้าวนะครับ ถ้าเราเปิดมาอีกด้านหนึ่งจะเป็นสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับจะไม่กินกำลังมอเตอร์สลับทางได้นะครับอ่าเดี๋ยวลองสับให้ลูกค้าดูก่อนทีหนึ่งอันนี้เราปิดแล้วนะครับเปิดเปิดด้านข้างนะครับ จะเป็นตัวที่สับข้าวเปลือกนะครับตัวนี้ แล้วก็เครื่อง สีข้าวก็จะหยุดนะครับโอเคอยู่มาตรงกลาง ตรงนี้ก็คืออยู่ทั้งคู่แล้วนะครับ stop นะครับ stop อยู่ทั้งคู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะสีให้ดูก่อนสีเลย อ่าเปิดด้านนี้นะครับเป็นสวิตช์เปิดนะครับมอเตอร์เราสับทางได้นะครับไม่กินกำลังไฟนะครับ มีรุ่นเดียวนะครับที่ทำได้นะครับรุ่นอื่นนี่ก็คือใช้สายพานพร้อมกันร่วมกัน นะครับรุ่นใหม่เราทำมาเนี่ยครับ อ่าอันนี้จะเป็นข้าวสามเดือนแถวนี้นะครับผมไม่มีข้าวหอมเม็ดก็จะลีบหน่อยออกมาไม่ค่อยสวยเห็นไหมครับ ผมไม่มีครับแถวนี้อยู่นนทบุรีได้แต่ข้าวสามเดือน กำลังสั่งข้าวหอมมาอยู่ยังไม่ถึงเลยก็เลยรีบทำก่อนเพราะลูกค้าจะเอาละ นี่นะครับ นี่ครับ ข้าวเม็ดออกมานะครับตอนนี้เราก็ลองใหม่ๆเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้อะไรออกออกจากกล่องมาก็ จัดการเลยนะครับดูนะครับ จัดการเลย จะมีหักบ้างนะครับเพราะว่าเป็นเม็ดข้าวสามเดือนนะครับเม็ดเขาจะเล็ก แต่ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ย สวยมากนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์หักยังเยอะอยู่นะฮะตัวนี้มันข้าวเม็ดลีบนะครับ ท่านที่เล่นข้าวอยู่ก็น่าจะรู้นะครับข้าวสามเดือนนี่เขา ไม่ค่อยนิยมทานกันนะครับ ทำโจ๊กกันมากกว่า นะครับมันก็จะหักง่าย เดี๋ยวไว้รอคลิปรอเอ่อข้าวทุ่งกุลาที่ผมสั่งมา เมื่อถึงก่อนสองตันแล้วก็เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้าวออกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นเศษฟางนะครับมันจะมีพัดลมเป่า อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นลำนี่ครับผมเอาถุงบังอยู่ เห็นไหมครับลำ นี่ลำนะครับ ลำที่ออกมาข้าวนะครับ อันนี้ออกมาเยอะแล้วเริ่มลงแล้ว นะครับ ก็นี่เป็นตัวรุ่นพิเศษของเรานะครับมอเตอร์ขนาด สองจุดสอง แรงม้าไม่ไม่เร่งนะครับ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมง นะครับดูข้าวลงนะครับ ใส่ประมาณห้ากิโลนะครับใช้เวลาสองนาทีกว่า อ่าเดี๋ยวตอนนี้จะมาดูเครื่องสับอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องสับนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเอาเอาข้าวสับเลยไม่เป็นไร ไม่ต้องรอข้าวเปลือกจริงๆเอาไว้สับข้าวเปลือกนะไม่มีแล้วก็เอาข้าวเนี่ยสับเลยนะครับ ให้ดูไกลๆนะครับดูรูปทรงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไปหาอะไรใส่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะครับ โอเค อ่านี่อ่าเปิดดูนะครับ นะครับออกมาก็มีฝุ่นเลยนะครับ ฟุ้งหน่อย ก็เขย่ามาอย่างนี้นะครับ จริงๆเอาไว้ใช้กับข้าวเปลือกนะแต่ผมไม่มีข้าวเปลือก ก็เลยเอาเอาเอาข้าวสารเนี่ยใส่แทน สับเลยนะฝุ่นมันเยอะโอเคโอเค เดี๋ยวให้ดูความละเอียดนะครับ แหมฝุ่นเยอะเลย ก็แป้งเลยนะครับ เป็นแป้งเลยนะครับเนี่ย นะครับเป็นเม็ดเหมือนเม็ดทรายเลย นะครับ ให้ท่านดูนะครับตัวแต่แต่ถ้าตัว ตัวสับข้าวเปลือกไอเขาเรียกอะไรตัวตีข้าวเปลือกนี่เร็วครับมันจะเป็นหินโม่นะฮะ จริงๆเราไม่ได้ตั้งนั้นละเอียดกว่านี้ได้นะครับแต่เราไม่ได้ตั้ง ก็ใช้มอเตอร์เห็นไหมครับ มอเตอร์ไม่กินกำลังฮะเพราะว่าถ้าท่าน สีข้าวท่านสับสวิตช์ไปทางสีข้าวนะครับถ้าท่าน สับข้าวเปลือกท่านก็สับสวิตช์มามอเตอร์ตัวนี้ทำงาน สองระบบ นะครับข้าวเปลือก ปุ๊บสีข้าวก็จะหยุด นะครับถ้าเราเปิดข้าวเปลือก เอ่อถ้าเราสีข้าวตัวสับข้าวเปลือกก็จะหยุด โอเคนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับบริษัทสีเงินเกษตรนะครับ ทำเครื่องสีข้าวนี่เรามีอะไรให้ครบนะฮะมีทุกอย่างนะครับรับประกันหนึ่งปี ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หก เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หก เก้า สอง เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด หก แปด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด หก แปด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด โอเคนะครับ ก็ให้ดูแนวรวมนะครับสินค้า เป็นเครื่องอัดเม็ดปุ๋ยต่างๆนะครับ ไว้ใจเราได้นะครับรับประกันได้ ท่านสั่งซื้อกับเราได้สินค้าแน่นอนและคุณภาพเรามีรับประกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ